อ้วนอึ่งอึ่ง อ้วนอึ่งอึ่ง อ้วนเอ้ย เอามาหาแม่กะสิกันตะเกาตะคัน กล้องไปทางไหน <laughs> กล้องไปทางไหน โอ้ย หน้าเน่า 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 หน้าลูกข่อยเน่า ไปไสล่ะ เป็นหยังกันอีกปะเนี่ย แม่ อ้วน อ้วนอึ่ง อ้วนอึ่งอึ่ง อ่ะ กัดกันไหมล่ะ รักกัน รักกันนะ รักกัน จุ๊บ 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 โอ้ย โอ้ย ลูกก็ได้ เอาอ้วน อ้วน อ้วน พุ้นน่ะ มุด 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 เอามุด มุด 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 อ่ะ สิมุดลงไปหยังคักก็ได้ ไหนหน้าอยู่ไสล่ะ หน้าแม่ก็หันกล้องนำมาทัน โอ้ย พี่น้อง ฮ้อน <laughs> ข่อยไปตัดผมสั้นแหม มื้อวานนี่ไปโรงพยาบาล ผมบ่ค่อยได บ่ค่อยปล่อยนะ มีแต่รวบ ไปโรงพยาบาลเมื่อวานไดผมไปเองพี่น้องเอ้ย ปลายมันบางเนาะ ถอนผมเลยบัดนี้ ถอนผมหงอกมันคันเนาะ ผมบางมัน โอ้ย เป็นคำๆ เจ้าของ คนอื่นเบิ่งก็บ่รู้ว่าจะแบบตลกไหม ก็เลยไปตัด ก็สั้นกับความเก่ามันก็ยาวแค่นี้นึงเนาะ แต่มันเป็นฝอยๆ แม่พี่น้อง มันแบบรับเจ้าของบ่ได้ <laughs> เวลาไดผมตรงแล้วมันบ่คือเก่า มันบางหลายแบบบางน่าเกลียดนะ ก็เลยไปให้เพิ่นตัดให้ แค่นี้ 200 ร้านธรรมดา ก็บ่ได้ว่าดอกว่า จริงเจ้าของตัดเองก็ได้ ตัดผมสระไดซอย หน่อยหนึ่ง 200 แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ด มันก็เพิ่มราคาขึ้นเนาะ มอไซค์ยัง 500 พุ้นดอก ซ่างหัว <laughs> ขี่มอไซค์ไปหมอนัดเมื่อวาน 500 แม่ไปกลับ ฮาย ซ่างมันเถอะ ช่างมัน ช่างมัน 500 ก็ไปเองบ่ได้เนาะ เพราะแฟนบ่อยู่ แฟนพ่อเพิ่นก็บ่ค่อยสบายกัน ต้องเฝ้ากันคือกันนั่นก็ได้ ก็เลยขี่มอไซค์รับจ้างไป ดีแต่ฝนบ่ตกจ้ะ คนสวย สวยน้อยๆ คันแฟนอยู่ก็ขี่รถไปเองแหละ แต่น้ำมันบ่ถึง 500 <laughs> ไกลๆ หนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เขากำลังเฮ็ดทาง สั้นไปไหม หน้าฉันก็ใหญ่ขึ้น แท้หน้าใหญ่แต่เก่า อ้วน วันก็มีแต่เกากับเกา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เกา โอ้ย ง่วงจัง ง่วงจัง ไปละจ้า พี่ๆ เพื่อนๆ ป้าๆ น้าๆ อาๆ FC ทั้งหลาย ฝากขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ แต่ก็ฝากขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ จ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ก็มาแวะเล่นกับลูกกับเต้า แล้วก็โซ่ อีหยังล่ะ หลังคาใหม่ <laughs> ขำๆ เจ้าของพี่น้อง ไปละ